สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งเพื่อนพลอยได้กลับเมืองไทยนะคะ เจ้าของแวนนะคะ เขาได้กลับเมืองไทยแล้ววันนี้เขาก็มาให้พลอยช่วยเสิร์ฟอาหารแทนเขานะคะ ก็คือพลอยเสิร์ฟคนเดียวนะคะ ส่วนพี่ปุ้ยพี่คนไทยก็จะ cooking ให้พลอยนะพลอยหน้าที่พลอยก็คือเสิร์ฟอาหารแล้วก็ทอนตังแล้วก็คุยเมาส์มอยกับลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันชิวๆนะคะ วันที่ชิวๆโดยอากาศนะคะ อากาศประมาณ 40 องศานะคะนรกชัดๆ ก็คือในแวนเนี่ยนะคะ โชคดีก็จะมี aircon ก็คือค่อนข้างที่จะสบายหน่อยก็คือไม่ร้อนมากนะคะ แต่ข้างนอกนี่อย่าได้คุยกันคุณลงไปนี่คุณละลายเลยนะคะ ผิวละลายแน่นอนนะคะ ยิ่งดำๆแบบพลอยอยู่ด้วยเนาะก็คือพลอยทำงาน 8 โมงถึงเที่ยงก็หลังจากนั้นก็เลิก ไปหาหลับหานอนนะคะ พักผ่อนกายา แล้ววันนี้พลอยก็ได้เจอคนไทยด้วยนะคะ ที่มาจากต่างเมืองนะคะ ก็ได้ เมาส์มอยกันดีใจนะคะ คนไทยเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันน่ารักนะคะ น่ารักมากๆ สวัสดีค่ะ